ปวดหลังปวดเอวหรือว่าคนที่มีอาการหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทนะครับที่บริเวณหลังบริเวณนี้แล้วอาจจะมีอาการปวดร้าวลงสะโพกไม่ว่าจะข้างเดียวหรือสองข้างนะครับเราสามารถที่จะทำการดึงหลังเพื่อจะบรรเทาอาการปวดนี้ได้ด้วยตัวเองครับวิธีการนะเราจะทำอย่างนี้ครับสมมุติว่าเราหาโต๊ะหรือหาเตียงที่มันสูงประมาณนี้ได้นะครับให้เรานะเอาขานะครับไปชิดกับโต๊ะแบบนี้แล้วก็นอนลงไปราบๆแบบนี้นะครับพอนอนลงไปเสร็จนะครับให้เราทิ้งขาลงไปนะครับทิ้งเข่าลงไปแบบนี้นะครับตรงบริเวณสะโพกกับขาน้ำหนักขาส่วนล่างนี่จะดึงให้บริเวณเอวเนี่ยมันแยกออกจากกันนะครับก็จะทิ้งค้างไว้แบบนี้เลยนะครับหรือบางที่เนี่ยเขาก็จะเอาแบบง่ายๆนะเอาน้ำหนักหรืออะไรมาโหนขาเราไว้เพื่อจะให้มันมีแรงดึงมากขึ้น พวกนี้ก็จะเป็นวิธีการในการ ยืดหลังแล้วก็ลดแรงกดที่หมอนรองกระดูกสันหลังเนาะเราจะยืดค้างอย่างนี้ไปประมาณสักยี่สิบวิถึงหนึ่งนาทีนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็กลับมาหลังตรง แบบนี้แล้วเราก็ ทำใหม่นะครับทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ประมาณนี้ อ่าครับแล้วก็ทิ้งขาลงไปทิ้งลงไปจริงๆนะฮะไม่ใช่ยืนอยู่อย่างนี้นะทิ้งลงไปเลยนะครับให้ลอยเลย นะฮะแล้วก็หายใจออกยาวๆนะครับเห็นไหมฮะช่วงสะโพกนะครับจะติดกับบริเวณเตียงนะครับแล้วก็หลังจะถูกยืดออก ในลักษณะนี้นะครับ แบบนี้ หายใจออกยาวๆแล้วก็ทิ้งขาลงไปอันนี้คือวิธีการยืดตัวหมอนรองกระดูกสันหลังแล้วก็กล้ามเนื้อที่บริเวณหลังสามารถยืดได้นานประมาณสักสามนาทีถึงห้านาทีถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันดีทำแล้วรู้สึกว่ามันเบาทำได้ต่อแต่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันปวดมากขึ้นให้หยุดทำนะแต่ถ้าใครที่ทำได้ทำต่อเลยอ่ะลองดูอีกที ชิดเข้าไปแบบนี้ นะฮะมือจับที่เตียงสองข้างแบบนี้แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไป หายใจออกนะครับอ่าพวกนี้ค้างไว้หนึ่งนาทีเลยนะครับอาการปวดขาที่มีมันก็จะเบาขึ้นหรือถ้าใครที่มีบาร์มีบาร์แบบนี้อันนี้เป็น store bar เนาะก็หาพวก บาร์ห้อยเลยนะโหนเลยนะครับกางแขนออกไปแบบนี้แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลง นะทิ้งน้ำหนักลงที่หลัง ก็จะเป็นการยืดที่บริเวณเอวหรือหลังส่วนล่างเหมือนกันนะครับแบบนี้ถ้าใครแบบไม่ถึง ปวดแขนยกขึ้นไม่ได้ก็ อย่างนี้ ทิ้งลงนะครับ ก็จะลดอาการตึงปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างด้วยนะครับแบบนี้ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิธีการรักษาแบบนี้ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับในบัณฑิตกายภาพนะครับมีคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆแบบนี้สม่ำเสมอเลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี